สวัสดีครับทุกคน Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมคบ Thai Marine ไว้ไม่โง่ไม่เซ่อนะครับผม วันนี้เป็นคลิปที่ผมคิดได้ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็มาทำคลิปเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ผมก็นอนดูเครื่องของผมนะครับ วันไหนว่างๆผมก็นอนดูเครื่องผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลยนึกขึ้นได้ว่าอยากทำคลิปนี้มานานแล้วนะครับ สืบเนื่องด้วยตอนนี้นะครับ มีแอปและชาวจีนนะครับ เอาเครื่องมาขายเยอะแยะไปหมดเลยครับผม และก็มีคนไทยเอาเครื่องมาขายนะครับ โอ้โห ราคาถูกกว่า Thai Marine ลูกค้า Thai Marine บอกว่าพี่ทำไมเครื่องเขาถูกกว่า Thai Marine เขาทำได้ไง วันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ไปเตะตาใครหรือไป ช่างเก่าๆเก่าๆไม่ชอบก็ต้องขออภัยเพราะ Thai Marine ไม่อยากให้เพื่อนโง่ ไม่อยากให้เพื่อนเซ่อเหมือนผมสมัยก่อนที่เคยโง่เคยเซ่อมาก่อน และให้รู้ไว้วันนี้ผม เทียบกับเครื่องตัวเอง ตัวนี้เป็นเครื่อง Thai Marine 12 แรงม้า 2 จังหวะนะ อันนี้เป็นเครื่อง Thai Marine 15 แรงม้า 2 จังหวะ ผมเปรียบเทียบกับเครื่องตัวเอง ผมไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับแบรนด์ไหนทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะมา ไม่ชอบผมแนวทางการขายของผมแบบตรงไปตรงมา จะมาไม่ชอบผมไม่ได้นะคือความจริงเราต้องบอกให้ลูกค้า เพราะว่าการขายทุกวันนี้นะครับผมเลือกที่จะให้ความรู้และความจริงกับลูกค้า ถ้าใครที่ชอบโกหกลูกค้าแล้วขายของให้ได้เงินมาแบบนั้นก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ของผมคือถ้าของผมดีให้ซื้อผมถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมวันนี้ผมจะมาแยกนะครับว่าทำไมเครื่อง2สูบนะครับผมแรงม้าเท่ากันทำไมเขาถึงเอามาขายถูกได้นะครับ วันนี้จะมาชำแหละให้เพื่อนดูนะครับ ตัวแรกนะเพื่อนสังเกตนะครับ เครื่อง 12 แรงม้า 2 จังหวะใช่ไหมครับ ตัวนี้นี่นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันเลย เพื่อนสังเกตไหมถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ เราดูแค่แรงม้าคือใกล้เคียงกันเลย มี2สูบเหมือนกันใช่ไหมครับ และตัวนี้เป็นเครื่อง 15 แรงม้า 2 จังหวะนะครับ มี2สูบเหมือนกันนะครับ เพื่อนนะ นี่นะครับ มี2สูบเหมือนกันนะครับ2สูบเหมือนกัน แล้วเขาถามว่า ทำไมราคามันต่างกัน และ 12 แรงม้าทำไม ความแรงมันไม่เท่า 15 แรงม้าแค่ม้าแค่ 3 ตัวทำไมมันความแรงมันต่างกันเยอะนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ ตอนนี้นะครับที่มีเครื่องในประเทศไทยเนี่ยจะมี 9.8 นะครับ 9.8 แรงม้า และก็ข้ามมาเป็น 12 ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยวิวัฒนาการตัวนี้เพิ่งมาทีหลังครับเพื่อนเพิ่งมาทีหลังต้องอธิบายแบบนี้ว่าเครื่อง12 แรงม้านะครับที่มาทีหลังนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องบล็อกเล็กครับเพื่อนๆมันจะเป็นเครื่องบล็อกเล็กครับเพื่อนๆนี่สังเกต2สูบเหมือนกันเพื่อนๆดูนะ 15 แรงม้านะครับผมอันนี้จะเป็นบล็อกปกติมาตรฐานนะครับ คือ ไซส์มาตรฐานแรงม้า 15 แรงม้านะครับผมซึ่งเป็นบล็อกใหญ่บล็อกมาตรฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบล็อกเล็กบล็อกก็หมายถึงนี่นะครับผม เสื้อสูบตรงนี้นะครับ ส่วนของเสื้อสูบนะครับบล็อกเล็กบล็อกใหญ่นะครับ มี2หัวเทียนเหมือนกัน2หัวเทียนเหมือนกันแต่นะครับ แต่มันต่างกันที่คอยหัวเทียนเพื่อนเห็นไหมนี่ครับผม บล็อกเล็กนะครับผมลูกสูบจะเล็กไปด้วยนะครับผม CC จะน้อยไปด้วยแต่แรงม้าเท่ากันนะครับผมมันบังคับที่ CC บังคับที่การจ่ายน้ำมันของคาร์บูเรเตอร์นะครับผมนี่นะครับคาร์บูเรเตอร์ก็จะเล็กไปด้วยคอยหัวเทียนเพื่อนเห็นไหมมันจะเป็นคอยหัวเทียนเดียวเขาเรียกกันนะครับมันจะมีคอยหัวเทียนเดียวและคอยหัวเทียนคู่นะอันนี้เครื่อง 12 แรงม้าจะเป็นคอยหัวเทียนเดียวนะครับผมคอยหัวเทียนคือมีอันเดียวแต่แยกมาเป็น2สูบนะครับอันนี้คือบล็อกเล็กนะครับผมเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผมเน้นราคาถูกเน้นประหยัดน้ำมันเน้นราคาถูกนะครับให้เพื่อนๆไปสังเกตดูมันจะมีเครื่องจีนแบรนด์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เห็นเอามาขายราคาต่ำกว่า Thai Marine นิดหน่อยนะต้องบอกว่านิดหน่อยนะครับถูกกว่านิดหน่อยแต่นะครับเครื่องของเขาจะเป็น2สูบเหมือนกันนะครับแต่นะเพื่อนเครื่องของเขาจะเป็นคอยเดียวนะเครื่องของเขาจะเป็นคอยเดียวนะครับผมการจ่ายไฟนะครับหรือความทนทานนะครับผมมันสู้คอยคู่แบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะนี่แบบนี้คือคอยคู่นี่ครับหนึ่งคอยตัวนี้นะครับก็แยกมาจ่ายไฟหนึ่งหัวเทียนนะครับเห็นไหมเพื่อนนะหนึ่งคอยตัวนี้นะครับก็แยกมาจ่ายอีกหนึ่งหัวเทียนนี้นะครับ แต่ต่างกันตัวนี้จะเป็นคอยเดียวนะครับคอยอันเดียวแยกมาจ่าย2หัวเทียนนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับจะไม่มีใครบอกเพื่อนนะครับและลูกค้ามือใหม่จะไม่รู้เลยเห็นแต่ของถูกนะครับเห็นแต่ของถูกนะครับเฮ้ยถูกกว่า Thai Marine นิดนึงรีบไปซื้อคือนะครับผมไม่ได้วิตกกังวลเลยเพราะนะครับผมคัดคุณภาพนะครับอย่างเช่นเรื่องคอยพวกนี้นะครับผมขายมาแล้ว 100% ตอนนี้เครื่องผมไม่มีเสียเปาะเลย เครื่องผมไม่มีเสียเปาะยังไม่เคยเคลมคอยหัวเทียนนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับแม้กระทั่งเครื่องจมน้ำนะครับกู้กลับคืนมาได้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ และกล่องไฟพวกนี้นะครับ ไม่เคยเคลมให้ลูกค้าเลยคาร์บูเรเตอร์ไม่เคยเคลมเลยนะครับผมนี่คาร์บูเรเตอร์ของเครื่องบล็อกเล็กนะครับ เนี่ยมันจะต่างกันนะเพื่อนนะ ขนาดมันก็จะต่างกันทั้งหมดนะครับเครื่องบล็อกเล็กนะครับมันทำราคาถูกได้เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมัน safe หมดนะครับลูกสูบก็จะเล็กกว่าเนี่ยนะครับลูกสูบก็จะเล็กกว่าแค่ห่างกันแค่3แรงม้าเพื่อนลูกสูบห่างกันคนละไซส์เลยคาบูห่างนะครับคาบูเล็กกับโตแยกกันเลยนะครับคอยนะเห็นไหมเพื่อนคอยหัวเทียนนะครับผมต่างกันหมดนะครับเพื่อนเนี่ยดูนะเนี่ยครับผม ทั้งที่แรงม้านะครับผมห่างกันแค่3แรงม้า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับคบกับ Thai Marine ไว้ไม่โง่นะครับไม่เซ่อไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับผมถึงบอกขอให้เหลือไว้สักล้านหนึ่งเถอะที่ไม่โกหกลูกค้านะครับผม เครื่องที่ผมคัดมาขายให้เพื่อนๆนะครับ ผมคิดมาหมดแล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องคอยเดี่ยวกับคอยคู่เนี่ยนะครับสมัยที่ผมเล่นเจ็ตสกีนะครับมันจะมีรุ่นหนึ่งคือเขาเรียกรุ่นหมูอ้วนนะครับเหมือนกันมันก็มีคอยเดี่ยวกับคอยคู่เหมือนกันถ้าตัวไหนที่เป็นคอยเดี่ยวผมก็ไม่ซื้อเลยนะเพราะความแรงมันจะต่างกันผมก็จะเลือกซื้อแต่คอยคู่นะครับเจ็ตสกีก็เหมือนกันครับระบบใกล้เคียงกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้จะไม่มีใครมาบอกเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมก็ขอเป็นคนเดียวนะครับที่มาบอกใครจะโกรธผมเกลียดผมก็ช่างมันครับผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะตอนนี้ผมมาเปรียบเทียบกับเครื่องของตัวเองนะต้องแยกแยะให้เข้าใจนะผมเปรียบเทียบกับเครื่องของตัวเองนี่เครื่อง Thai Marine นะ12แรงม้านี่เครื่องนี้ เครื่องนี้ Thai Marine 12 แรงม้าเปรียบเทียบกับเครื่องตัวเองไม่ได้เอาไปเทียบกับเครื่องคนอื่นต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่มาแบบโอ้หัวร้อนนู่นนี่นั่นนะครับผมพร้อมจะใส่พร้อมจะบวกไม่ใช่คุณพร้อมคนเดียวผมก็พร้อมครับผม <laughs> มาดีนะถ้ามาดีโคตรดีกลับครับผมถ้ามาร้ายก็ร้ายกลับแค่นั้นเองครับผมทำให้ลูกค้าผมได้ดูได้ความรู้นะครับผมไม่ได้ไปทำร้ายใครทั้งนั้นนะครับผมต้องแยกแยะด้วยเพราะยุคนี้นะครับเราจะโกหกลูกค้ามันไม่ได้และจะให้ผมมาขายของโกหกลูกค้าเพื่อได้ตังค์มาผมไม่ทำครับเพราะเรือผมก็เหมือนที่บอกตั้งแต่แรกผมทำเพราะความสุขนะครับวันนี้ฝากเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเครื่อง 12 แรงม้าหรือ 9.8 แรงม้านะครับมันจะเป็นบล็อกเล็กนะครับเครื่อง 15 แรงม้านะครับผมขนาดมาตรฐานตัวนี้ที่เราเล่นกันมายาวนานนะครับมันจะเป็นบล็อกใหญ่นะครับแรงม้ามันต่างกันแต่ความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยครับมันต่างกันเยอะเลยครับผมห่างกันแค่3แรงม้านะครับนี่นะครับสิ่งจุดต่างคือบล็อกนะครับบล็อกตรงนี้นะครับบล็อกเล็กตรงนี้ใหญ่นะครับหัวเทียนนะครับคอยหัวเทียนคู่อันนี้คอยหัวเทียนเดียวนะครับคาบูก็จะเล็กกว่านะครับคาบูตัวนี้ก็จะใหญ่กว่านะครับผมวันนี้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับนึกขึ้นได้ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ